เอริค เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจหลังถูกจับสลากมาเจอกับเซบีญาในศึกยูโรปาลีกรอบ แปด ทีม ควันหลงจากการจับสลากประกบคู่ศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะต้องเจอกับเซบีญาทีมแกร่งจากลาลิก้าสเปนอดีตแชมป์รายการนี้ หก สมัยเทนฮากกล่าวว่า มันจะเป็นงานยากแน่นอนพวกเขามีประสบการณ์ล้นเหลือในยูโรปาลีกคว้าแชมป์มาแล้วหลายสมัย แต่ผมยังไม่ทราบรายละเอียดของคู่แข่งมากนักสำหรับผมนี่คือฟุตบอลรายการสำคัญ แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งตารอที่จะเจอเซบีญาหรอกนะ อย่างไรก็ตามทุกทีมที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ของยูโรปาลีกล้วนแข็งแกร่งทั้งสิ้น และคุณต้องเล่นให้ดีที่สุดถ้าคุณต้องการเข้ารอบต่อไปสำหรับศึกยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศจะทำการแข่งขันเลกแรกวันที่ สิบสาม เมษายน และเลกสอง ยี่สิบ เมษายนนี้